นี่เลยครับเพื่อนๆวันนี้ได้ปลาช่อนนามา เดี๋ยววันนี้จะผัดเผ็ดปลาช่อนครับเนี่ยครับปลาช่อน เดี๋ยววันนี้ผัดเผ็ดครับเพื่อนๆยังไงก็ติดตามในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆไป มาเพื่อนๆลงมือเลย วันนี้ เป็นผัดเผ็ดปลาช่อนนา พริกแกงเผ็ดแบบหยาบ นะครับปลาช่อน ที่ทำเมื่อกี้นี้นี่เลยครับ ไป ลงเลย พริกแกงเอาหมดเลย พริกแกงหยาบๆนะครับแบบหยาบมีพริกแกง ปรุงเลยครับเพื่อนๆ ตาลนิดนึง ไม่ช้อยไม่ต้องเยอะ ช้อนเดียวพอ ไม่ต้องอาย ปลาลงไป ผัดเผ็ดต้องเค็มนำนิดนึง <coughs> เป็นปลาช่อนนาหลานได้มาตวง เอาเบ็ดไปเวียง เอาให้หอม น้ำลง ฝาปิดไว้ก่อนเพื่อนๆให้สุก เดี๋ยวค่อยดูอีกทีได้ที่แล้วเพื่อนๆสุกแล้วนี่เลยครับ เครื่องใส่กะเพราพริกซอย ใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดแบบบ้านๆครับเพื่อนๆผัดปลา
โอ้ยจะต้องตกใจเลย
นี่เลยครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดปลาช่อนนา เอาแบบน้ำขลุกขลิกพอคลุกข้าวได้ ไป เสิร์ฟ เรียบร้อยเพื่อนๆ ไป ผัดเผ็ดปลาช่อนนาครับปิดแก๊ส เสิร์ฟ เลยครับเพื่อนๆ ฉ่ำๆแบบนี้เลย นี่เลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดปลาช่อนนาครับ ไป ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับไปข้าวสวยร้อนๆนะครับเพื่อนๆ